จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับรายงานจากอำเภอหนองไผ่ว่ามีเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนในพื้นที่ 5 ตำบล 15 หมู่บ้าน 137 ครัวเรือนได้แก่ 1 ตำบลท่าด้วงจำนวน 2 หมู่บ้าน 6 ครัวเรือน 2 ตำบลวังโบสถ์จำนวน 1 หมู่บ้าน จำนวน 6 ครัวเรือน 3 ตำบลนาเฉลียงจำนวน 2 หมู่บ้าน 35 ครัวเรือน 4 ตำบลบัววัฒนาจำนวน 5 หมู่บ้าน 24 ครัวเรือน 5 ตำบลห้วยโป่ง 5 หมู่บ้าน 66 ครัวเรือน รวม 1 อำเภอ 1 ตำบล 15 หมู่บ้าน บ้านเรือนเสียหาย 137 หลัง ปภ. เพชรบูรณ์ 13 เมษายน 2567 14 นาฬิกา 30 นาที ข้อมูลข่าวคันฉัตร เพียรวิจัย ธรณี ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ทวศรีทับทิม หัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน